เอาโอเคหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ยิ้มง่ายไหว้สวยสวัสดีค่ะ
อ่าพร้อมกับการเรียนวันนี้กันไหมครับทุกคน
พร้อมค่ะ
ไม่ชินครับ เอาล่ะวันนี้เราเรียนเอ่อเราจะมาเรียนเรื่องหลักธรรมกันหลักธรรมที่เราเรียนไปแล้วมีเรื่องอะไรบ้าง มีอะไรบ้างหลักธรรมที่เราเรียนไปแล้ว
อิทธิบาทสี่
สันนิบาตสี่
อิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่
อ่าอิทธิบาทสี่แล้วอะไรอีก
อริยสัจสี่
อริยสัจสี่ถูกต้องไหมอริยสัจสี่นี่ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยอะไรบ้างอริยสัจสี่
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
อ่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นหลักธรรมที่เกี่ยวกับอะไร
ในชีวิต
อ่าในชีวิตประจำวันใช่ไหมบอกว่าความทุกข์เกิดขึ้นมายังไงวิธีแก้ไขปัญหาเป็นยังไง แล้วอะไรอีกนะอิทธิบาทสี่ถูกต้องไหม เป็นหลักธรรมเกี่ยวกับอะไรนะ ใครรู้บ้าง เกี่ยวกับความตั้งมั่นใช่ไหมเวลาเราจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นหลักธรรมที่ครูได้สอนไปแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาเรียนเพิ่มเติมกันเรื่องของทิศหกนั่นเอง ทิศหกนี่มีกี่ทิศนะตามชื่อเลย หกทิศ ประกอบด้วยทิศอะไรบ้างประกอบด้วยทิศเบื้องบนนะครับก็คือพระภิกษุ ต่อมาคือทิศด้านล่าง อันนี้จะเป็นลูกน้องหรือว่าเอ่อเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเรา นะต่อมาก็ทิศด้านขวาก็คือครูบาอาจารย์ เอ่อทิศด้านซ้ายคือเพื่อนมิตรสหายของเรา แล้วก็ทิศเบื้องหน้าก็คือบิดามารดาทิศเบื้องหลังก็คือเอ่อบุตรและภรรยานั่นเอง อ่านี่คือหลักของทิศหก ทีนี้ทิศหกเป็นหลักธรรมเกี่ยวกับอะไร ทิศหกก็จะเป็นหลักธรรมเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ต่างๆหรือเอ่อการอยู่ร่วมกันในสังคม พวกเรามีหน้าที่ไหม
มี
อ่าทุกคนต่างมีหน้าที่ถูกไหมอย่างเราเป็นนักเรียนเรามีหน้าที่อะไร
เรียน
เรียนหนังสือ และอย่างพ่อแม่อย่างเงี้ยมีหน้าที่อะไรบ้าง อ่าทำงานถูกต้องไหมเราก็หาเงินมาส่งเราเรียนหรือว่ามาส่งเราตอนเช้าอะไรประมาณนี้อันนี้ก็หลักที่หกก็จะเป็นเกี่ยวกับประเภทของความสัมพันธ์ บทบาทหน้าที่ของกันและกันประเภทของความสัมพันธ์ก็ จะเป็นหน้าที่ต่างๆที่ท่านต้องรับผิดชอบหรือเราต้องรับผิดชอบ อ่ามีทิศเบื้องหน้าอย่างที่บอกไปตะกี้ก็คือพ่อแม่ พ่อแม่ต้องคอยดูแลเอาใจใส่ลูกถูกไหมเราเป็นนักเรียนเราก็มีหน้าที่เรียนหนังสือนั่นเอง โอเคไปต่อเลย อ่ะทีนี้หลักที่หกอย่างที่ครูบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ใช่ไหมเพราะงั้นเราก็ต้องมีการใส่ใจในหน้าที่ของกันและกัน อ่าทุกคนต่างมีหน้าที่ทำไมเราต้องใส่ใจบุคคลรอบข้างด้วย ที่ทุกคนต่างมีหน้าที่แตกต่างกัน
เพราะว่าเรา
อ่าเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคม เราอยู่ร่วมกันเราเอ่อสามารถทำอะไรได้คนเดียวไหมบางอย่างอ่ะเกิดมาเราเดินได้เลยไหม
ไม่ครับ
ไม่นับพระพุทธเจ้านะเดินได้เจ็ดก้าวตั้งแต่เกิดอะไรอย่างเงี้ย เกิดมาเราเดินได้เลยไหม
ไม่ครับ
ก็ต้องมีการฝึกหัดและใครเป็นคนฝึกหัดให้เรา
พ่อแม่ครับ
อ่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นคนคอยดูแลเราใช่ไหม หรือเรามีเงินมาเลยไหมมาโรงเรียนเนี่ย
ไม่ครับ
ก็ใครทำงานมาให้เรา
พ่อแม่ครับ
อ่าก็ต้องพ่อแม่ก็คือเอ่อมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมเพราะงั้นเราอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ต้องมีการพึ่งพาอาศัยกันถูกต้องไหม อ่า ทุกหน้าที่ต่างมีบทบาทหน้าที่ของตัวเองโอเค ทีนี้หน้าที่ของพ่อแม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหน้าที่ของพ่อแม่ก็มีประมาณนี้สี่ข้อ เริ่มจากอะไร ห้ามจากความชั่วร้าย อันนี้คืออะไรห้ามจากความชั่ว
ห้ามขโมย
ห้ามให้ไปทำสิ่งที่ไม่ดี
ในชีวิต อ่าห้ามการทำสิ่งที่ไม่ดี บางคนบอกว่าห้ามบ่อยมากเลยเช้ากลางวันเย็นนี่ห้ามบ่นตลอดสามมื้อเลยนะครับก็คือพ่อแม่เนี่ยมีหน้าที่ที่เอ่อดูการกระทำของลูกว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีไหม ถูกต้องต่อสังคมหรือเปล่าถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีพ่อแม่ทำอะไร
ก็
ดุ บ่นว่าใช่ไหมทำให้เราไม่ได้ไปทำสิ่งนั้นนะครับต่อมาก็คือให้ศึกษาศิลปะวิทยา ให้ศึกษาศิลปวิทยาก็คือส่งเสียเล่าเรียนเนี่ยแหละให้เรามาเรียนในแขนงต่างๆในใน วิชาเรียนที่เราชอบในคณะที่เราชอบ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมอบทรัพย์สมบัติให้ในโอกาสอันควร ในโอกาสอันควรนี้อ่าแน่นอนก็ท่านก็จะไม่ได้อยู่กับเราตลอดถูกต้องไหม อ่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นสัจธรรมเพราะงั้นตอนที่ท่านตายเนี่ยยังไงสมบัติของท่านเนี่ยก็ต้องตกเป็นของเราอันนี้ก็คือเอ่อให้ทรัพย์สมบัติในโอกาสอันควรหรือ อย่างเช่นอะไรล่ะเรียนจบแล้ว อ่าท่านคิดว่า ท่านผ่อนคลายเรื่องการส่งเสียเล่าเรียนให้เราแล้ว ท่านก็ให้เราไปประกอบอาชีพถูกไหมอ่าท่านก็อาจจะมอบทรัพย์สมบัติให้จำนวนหนึ่งอ่าแล้วเราก็เอาไปประกอบอาชีพได้ ต่อมาก็คือหาคู่ครองที่สมควร หาคู่ครองที่สมควรให้ก็คือลูกเนี่ย สมมุติผู้หญิงเนี่ยยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยพ่อแม่ยิ่งห่วงเลยก็คือ เอาแฟนเข้ามาดูเนี่ยพ่อแม่ก็จะคอยเช็คใช่ไหมว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่ดีไหม เป็นคนที่เอ่อพร้อมดูแลลูกสาวได้ไหม ก็คือจะไม่ได้ให้ส่งๆอ่ะก็คือ การจะเลือกคบคู่ครองคนไหนเนี่ยพ่อแม่ก็จะดูก่อนว่าเขาเป็นคนที่ดีหรือเหมาะสมแก่ลูกไหมนั่นเอง แล้วเรามาดูผลกันว่าถ้าเกิดพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยไม่ปฏิบัติ ตามหน้าที่ของท่านเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง อันแรกคืออะไร ติดยา ถูกต้องไหม ถ้าเกิดว่าท่านไม่คอยดูแลเราเราก็อาจจะไปทางที่เสียโดนเพื่อน ชักชวนไปในทางที่ไม่ดีก็อาจจะเกิดติดยาได้อะไรอย่างนี้เป็นภาระสังคมต่อ ต่อมาคือนิสัยไม่ดี อันนี้ก็คือท่านต้องคอยอบรมสั่งสอนใช่ไหม ให้เราเนี่ยอบรมนิสัยขึ้นไปเรื่อยๆให้เราเป็นคนดีเคยได้ยินไหมที่ครูด่าอะไรเงี้ย ไอ้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนอะไรเงี้ย ไม่มีนะใครใครไม่เคยได้ยินครูว่าอย่างนี้ก็ดีไปแต่เคยที่ที่เขามีคำพูดกันว่าลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอนในนี้คือเขาด่าเด็กที่ทำตัวไม่ดีถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แล้วพอลูกกลับไปบ้าน สมมุติไม่เก็บขยะไม่เก็บที่นอนเงี้ย แม่ก็บอกว่าเอ้าครูมึงไม่ได้สอนเลยเหรอที่โรงเรียนอะไรเงี้ย สรุปใครสอนใครเนี่ย
ไม่มีครับ
อ่าต่างคนต่างสอนก็คือ เราต้องเอ่อรับทั้งพ่อแม่และครูใช่ไหมเอามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะก็คือการอบรมนิสัยตัวเองให้ดีขึ้น และต่อมาคือสุขภาพจิตเสีย แน่นอนถ้าพ่อแม่ไม่ใส่ใจ สังคมในบ้านเนี่ยไปด้วยกันไม่ได้ ก็อาจจะไม่มีการพูดคุยพอไม่มีการพูดคุยกับพ่อแม่มีปัญหาอะไรเราก็ไม่กล้าปรึกษาถูกต้องไหม เออพ่อแม่แบบว่าไม่ได้ใส่ใจลูกเท่าที่ควรก็อาจจะเกิดเป็นสุขภาพจิตได้ ต่อมาสุขภาพกายทรุดก็คือต่อมาเลยจากสุขภาพจิตเสียเนี่ยเพราะว่าจิตกับกายเราเนี่ยมันเชื่อมกันถูกต้องไหมเพราะงั้นถ้าจิตเราไม่ดีเนี่ยใจเราไม่ดีแล้วอะร่างกายเราก็จะไปตาม สุขภาพไม่ดีแน่นอน อันนี้ก็คือเป็นผลจากการที่พ่อแม่เนี่ยไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตนที่เหมาะสมแก่ลูก ต่อมานะก็คือ หลังจากที่พ่อแม่เนี่ยปฏิบัติตนเนี่ย ทำหน้าที่ของท่านแล้วเนี่ย เราก็ต้องมีหน้าที่ของเราถูกต้องไหมไม่ใช่แค่ท่านมีหน้าที่อย่างเดียวหน้าที่ของเราต่อพ่อแม่คืออะไรบ้าง อันแรกเลย
ถ้าเลี้ยงเรามาเลี้ยงท่านตอบ
อ่าให้คิดซะว่า พ่อแม่ทำอะไรให้เราเราทำกลับไปอย่างนั้น ก็คือท่านเลี้ยงเรามาเราเลี้ยงท่านตอบ แน่นอนว่าพ่อแม่ก็แก่ลงไปทุกวันถูกต้องไหม ก็ จะเหมือนกับเราตอนเด็กๆอ่ะให้คิดซะว่าการแก่ของเขาคือการ เหมือนย้อนวัยไปเด็กๆของเขาเพราะว่าอะไร พอแก่ไปร่างกายเริ่มไม่แข็งแรงจากที่เคยควบคุม การเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเยี่ยวขี้ได้ ก็กลายเป็นว่าคุมไม่ได้ และเราที่เป็นลูกเราก็ต้องมีหน้าที่ทำอะไรเก็บดูแลให้ท่านเพราะว่าตอนเราเป็นเด็กเราก็คุมไม่ได้เหมือนกันท่านก็เป็นคนที่คอยดูแลเราตั้งแต่เด็กถูกต้องไหมเราก็มีหน้าที่ตอบแทนพระคุณท่าน ต่อมาช่วยทำกิจของท่าน แน่นอนว่าพ่อแม่มีงานทำอยู่แล้วท่านก็ลำบากด้วยหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว เราว่างๆเราก็สามารถทำอะไรได้ ช่วยงานถูกต้องไหมเอองานที่เราสามารถทำได้นะ เราก็สามารถช่วยท่านได้ ต่อมาคือดำรงวงศกุล อันนี้แน่นอนก็คือ เราเอ่อต้องสืบทอดเอ่อสกุลต่อไป พูดง่ายๆก็คือมี สามีหรือภรรยาให้แก่วงตระกูล
แล้วหนูจะมีสามีปะ
โดย มีสามีภรรยาก็ต้องเลือกดีๆด้วยนะ อย่าเลือกคนที่มันไม่เหมาะหรือไม่ดีมาเข้าวงตระกูล
ต้องยินเดี๋ยวได้ยิน
ต่อมาประพฤติตนให้เหมาะสมกับการเป็นทายาท ก็คือเราจะได้สมบัติกับท่านอยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดท่านเสียหรือว่าท่านป่วยอะไรเงี้ย เราก็ต้องประพฤติตนให้เหมาะสมด้วยว่าเราเป็นทายาทของตระกูลตระกูลนี้ เราก็ เอ่อทำนุบำรุงตระกูลให้คงอยู่ต่อไป ต่อมา เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่าน อันนี้คงจะไม่ค่อยมีใครอยากทำแต่ ต้องมีทำอยู่แล้ว เพราะว่าสัจธรรมเนาะ ท่านก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตายถูกต้องไหม ก็คือหลังจาก บางคนคิดว่า อ่า ถ้าพ่อแม่เสียไปแล้วเนี่ยทำยังไงดี ไม่รู้จะตอบแทนพระคุณยังไง ก็นี่ก็คือ เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว เราก็คอยทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ นี่ก็คือการตอบแทนพระคุณแล้ว โอเค จากนั้นก็คือหน้าที่ของพ่อแม่ที่ปฏิบัติกับลูก และหน้าที่ของลูกที่ปฏิบัติต่อพ่อแม่ถูกต้องไหม ทีนี้ทิศเนี่ยมันมีหกทิศถูกต้องไหม อ่า ได้แก่อะไรบ้าง เบื้องหน้า เบื้องหลัง เบื้องบน
เบอร์ข้าง
เบื้องล่าง ซ้ายและก็ขวาถูกต้องไหม
ครับ
หน้าที่ก็จะแตกต่างกัน อ่า โอเค ทีนี้ตะกี้ยกตัวอย่างที่เบื้องหน้าไปแล้ว ก็คือพ่อแม่ถูกต้องไหม ครูก็อยากจะแบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นห้ากลุ่ม แบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นห้ากลุ่มเนี่ยคือ ทิศทุกทิศเนี่ยจะให้นักเรียนประจำแต่ละทิศ ตะกี้ เอ่อทิศเบื้องหน้าไปแล้ว เพราะงั้นจะไม่ใช้ จะให้เขียนเป็นกลุ่มนะ ทำงานเป็นกลุ่มนะ เขียนหน้าที่ของทิศนั้นๆที่ต้องปฏิบัติ และเราจะปฏิบัติ เอ่อต่อทิศนั้นๆยังไง ยกตัวอย่างอะไร คุณครูมีหน้าที่ทำอะไรต่อเด็ก จุดๆๆ ใช่ไหม คุณครูนี่เป็นทิศด้านขวา ครูบาอาจารย์มีหน้าที่ทำอะไรต่อเด็ก จุดๆๆ เด็กก็ตอบไปว่า แล้วนักเรียนล่ะ มีหน้าที่ที่ต้องกระทำอย่างไรต่อครูบาอาจารย์บ้าง จุดๆๆ อ่ะ ประมาณนี้ พอเข้าใจไหม แบ่งกลุ่มเป็นห้ากลุ่ม เดี๋ยวมารับกระดาษ แบ่งกลุ่มกันก่อนเลยตอนนี้ ถูกต้อง
แนวนอนแหละ
หน้าที่
แตกต่างคนอื่นดี
หน้าที่ที่เรากระทำต่อบุคคลในทิศนั้นๆ อีกอันหนึงก็สลับเลย
โอ้เป๊กว่ามันเขียนเต็มมือนะ
ไอ้แม่เย็ด
ทิศของแก
ค่ะ
เขียนทิศที่รับผิดชอบถูกต้องไหม
ค่ะ
ว่ารับผิดชอบทิศอะไร
ค่ะ
แล้วก็เขียนแล้วก็แตกออกมาเป็น mind map หน้าที่
เราก่อน
หน้าที่ที่เราต้องทำต่อบุคคลในทิศนั้นๆ และก็แตกออกมาอีก หน้าที่ที่บุคคลในทิศนั้นๆกระทำต่อเรา
ค่ะ
เอ๊ะ
มึงก็จำนะไอ้สัส
กลุ่มนี้เลือกทิศอะไรครับผม
ทิศเบื้องซ้าย
เออเป็นทิศที่เกี่ยวกับอะไรครับ
มิตรสหายค่ะ
เอ่อหน้าที่ที่มิตรสหายกระทำต่อเราคือ
ช่วยเหลือเพื่อนอย่างจริงใจโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนที่หวังดีค่ะคอยเป็นที่ปรึกษาที่ดีและความเห็นของเราทุกเรื่องและคอยอยู่ข้างเราไม่ว่าทุกข์หรือสุข
อ่าแล้วเราทำยังไงต่อกับเพื่อนที่ทำร้ายเรา
มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนค่ะเคารพเคารพความคิดเห็นของเพื่อนแล้วก็ไม่กระทำการใดๆที่เป็นการละเมิดเขา
โอเค โอเคครับ กลุ่มนี้ขอบคุณครับเอ่อกลุ่มนี้เรียกเป็นทิศอะไรครับ
ทิศเบื้องขวาคืออาจารย์ค่ะ
อ๋อโอเคและหน้าที่ของครูอาจารย์ที่กระทำต่อเราคืออะไรครับ
อบรมสั่งสอนให้วิชาความรู้ให้คำปรึกษา
อ่า แล้วเรากระทำยังไงต่อครูอาจารย์ต่อครับ
ตั้งใจเรียนเชื่อฟังครูปฏิบัติดีต่ออาจารย์
อ่า โอเค ถือว่าตอบได้ดีครับ โอเค กลุ่มนี้ตบมือให้เพื่อนหน่อยครับ